โอเคครับครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมกับผมอพกพียาที่เกิดนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมเกม Pirate Warrior โฟร์ One Piece Pirate Warrior โฟร์ อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ในบ้านของโลกใหม่ต่ออีกแล้วนะครับใน part นี้นะครับอ่าชื่อตอนมีชื่อว่าการปรากฏตัวสุดเท่นะครับหัวหน้าเสนาธิการกองทัพปฏิวัติซาโบว่ะเอ้ยตอนนี้คือมีการแย่งชิงผลเมระเมระเกิดขึ้นนะครับ
ルフィが去ったコロシアムではなおも戦いが続いていた。レベッカとキャベンディッシュが出場した D ブロックは予想外の展開となる。
ตอนนี้สถานการณ์ที่โคโลเซียมนะครับในบล็อกดีก็ยังมีการต่อสู้ต่อไป
キャベンディッシュの内に眠る
ฆาตกรฮาคุเบะ
殺人鬼の別人格
บุคลิกอีกด้านที่หลับไหลอยู่ของคาเวนิสได้ตื่นขึ้นนะครับ
白馬が突如覚醒し、レベッカ以外の出場者を一掃。
ผู้เข้าร่วมทุกคนยกเว้นรีเบคก้าได้ถูกจัดการทั้งหมด
その後キャベンディッシュ自身は眠りに落ちたため失格。
หลังจากนั้นคาเวนิสก็หมดสิทธิ์เนื่องจากเจ้าตัวได้หลับไป
ただ一人立ち上がったレベッカが決勝進出するという
ทำให้รีเบคก้าเหลือยืนสามคนเดียวในรอบชิงซึ่งเป็นม้ามืดของศึกรอบนี้
大番狂わせが起きた。決勝に勝ち進んだのはサボ扮するルーシー、
คนที่เข้าชิงทั้งหมดมีห้าคนคือซาโบที่ปลอมตัวเป็นลูซี่
レベッカ、バルトロメオ、バージェス、
รีเบคก้า
そして
บาโทโลมิโอบาเจส
ドン・キホーテファミリーから
และก็ดองกี้โฮเต้แฟมิลี่อ่าไดอามันเต้นะครับ
ディアマンテのご名。アリーナに決勝戦開始のゴングが鳴り響く。
ที่อารีนามีสัญญาณระฆังเริ่มต่อสู้
一方、予選で敗退した選手たちは
อีกด้านหนึ่งเรานักรบที่พ่ายแพ้ไปรอบคัดเลือก
揃って行方をくらましている。
ก็ได้หายตัวไปพร้อมกัน
彼らは皆ドン・キホーテファミリー幹部の能力者により
พวกเขาถูกพลังของเสนาธิการดองกี้โฮเต้
おもちゃに変えられ、ファミリーのために
เปลี่ยนให้กลายเป็นของเล่นเพื่อใช้ประโยชน์ของแฟมิลี่
働かされていた。おもちゃにされた人間は
ก็คือพวกที่แพ้จะถูกเปลี่ยนเป็นหุ่นเอ่อเป็นหุ่นกระป๋องนะ
他人の記憶から消えてしまうため、その事実に気づく者はいない。
มนุษย์ที่ถูกเปลี่ยนเป็นของเล่นจะหายไปจากความทรงจำของ
打倒ドフラミンゴを誓うおもちゃの兵隊は、
ทุกคนนะครับ
このおもちゃ化を解除することが
ทหารของเล่นสาบานว่าจะจัดการโดฟลามิงโก
勝利の鍵だと考え、ウソップ、ロビン、
แล้วก็คิดว่าจะปลดปล่อยจากการเป็นของเล่นนั้น
フランキーに協力を要請。
เป็นกุญแจสู่ชัยชนะ
作戦は見事成功し、おもちゃの兵隊自身も人間の姿に戻る。彼の正体は元ドレスローザ軍隊長
โอ้แต่ว่าแผน แผนที่จะทำให้
キュロス、レベッカの
คนที่มีพลังเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาสำเร็จนะครับก็เลยทำให้
実の父親である。ウソップたちから連絡を受けたルフィは、
พลังของ
この国で起きていた悲劇の全容、
การเป็นตุ๊กตาของ
そしておもちゃの兵隊の正体を知る。
ทุกคนคลายออกนะครับก็เลยกลับมาเป็นคนเหมือนเดิม
その頃、決勝戦が行われているコロシアムは、おもちゃが突如人間に戻ったために大混乱に陥っていた。
ทุกคนก็เริ่มจำได้นะครับว่าตัวเองเคยเป็นมนุษย์มาก่อนโอเคและคนที่เราจะได้เล่นวันนี้นะครับมันจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากนะฮะพี่ชายลูฟี่สุดหล่อซาโบสุดหล่อต่อยตึงนะฮะฮาฟู
行こう、自由な海へ。
<laughs> สุดหล่อต่อยตึงฮาฟูเงื่อนไขการชนะนะครับก็คือไปให้ถึงพระราชวังเงื่อนไขการแพ้คือหมวกหนึ่งในหมวกฟางล่าถอยนะครับจัดการเรามาดูกันดีกว่าว่าซาโบจะเก่งแค่ไหนแต่ก่อนอื่นเลยขอดูพื้นที่เดินเรือแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้รู้สึกว่าศัตรูจะตีแรงเหลือเกินนะครับขออัพ def เยอะๆเลยอัพ def เยอะๆอัพ def ก่อนนะครับแล้วก็อัพพวกพลังโจมตีพิเศษ stamina ด้วยนะครับอัพพลังโจมตีเพิ่มด้วย อัพโจมตีเพิ่ม stat พิเศษโอเคเอาประมาณนี้พอครับผม Let's go สึ มา เรามาดูกันว่าซาโบจะเก่งแค่ไหนเนี่ยทุกคนกลับร่างนะครับจากการเป็นตุ๊กตากลายเป็นสถานการณ์แย่แล้ว
おもちゃ化が
ถูกปลดปล่อยจะกลายเป็นของเล่นแล้วเลย
こりゃたまげた。
เอ๊ะ แบบนี้แพ้แน่
思い出した。
นึกออกแล้ว
私には
ฉัน ฉันมีท่านพ่อ ฮะพูดอะไรของเธอฮะ
それがどうやら
ดูท่ามันจะเป็นกลไกของประเทศนี้สินะรีเบคก้า
この国のからくりだったようだな、レベッカ。ひとまず
ก่อนอื่น
試合にケリをつけよ
มาตัดสินกันก่อนเถอะ เอาวะ
う。物には必ず核がある。
วัตถุย่อมมีแกนกลางเสมอ
竜装剣、
ลิวโซเคน
竜の
ลมหายใจ
息吹。
มังกร บึ้ม motherfucker จัดการครับเรียบร้อยได้ผลเมระเมระไป
貴様何を。
แกทำอะไร
メラメラの実もらっていいよな。
ฉันขอผลเมระเมระไปก่อนแล้วกันนะ
お
งอม รสชาติเหมือนไก่เลย ไอ้ไอ้บ้านะมันกินผลเมระเมระไปแล้ว รสชาติห่วยใช่ไหม วู้ฮู้
エース、
เอส
もらうぞ。
ฉันขอรับความสามารถของนายไปแล้วนะ โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะฉากนี้ มาตาคีชิเข่ง เบลมี่บอกเดฟสุดชีวิต ชิเข่งครับโคตรเท่ เท่จัด
どうにか出られた
เท่จัดมาแล้วครับ
街は大混乱。
นักปฏิวัติซาโบ
あれは
โอ้โหแล้วมีความรู้สึกเหมือนเล่นเอสเลยแต่ว่ามีกระบองเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ใช้ท่าของเอสได้ทุกอย่างแล้วตีโคตรแรง คิดถึงว่ะจริงตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ได้เล่นพลังไฟแล้วนะเพราะว่าเอสตายไปแล้วนะครับแต่ลืมไปเลยว่ายังมีซาโบอยู่ซาโบ เออเอออืม
おい、マッスルメロン、
ท่าโคเทหนึ่งสองสามสี่
あいつらを片付けるぞ。
ฟาดอุ้ยโอ้โหจับแล้วก็แดดเป็นไฟครับ สามฟาดเป็นไฟ นี่คือพลัง
話したい。
โอเคเรามาดูพลังที่สองกัน พลังที่สองคืออะไรอุ้ยนี่ไงกระสุนเพลิง ยิงกระสุนเพลิงได้ด้วย โคตรเท่อืมสาย combo ก็ต้อง combo เอ โอ้โห
ううん、
คอมโบจัด
遅くっていい。
คอมโบจัดจัด สะใจ รุ่ <coughs> นพี่โรบินแห่งสอนรักกับ เอ เอส Lobby
お前何興奮してんだ、マニア野郎。
โอเค ต้องจัดการยึดตรงนี้ก่อนครับ เราจะได้ละ เหลือผู้นำตรงนี้ โอเค ไปจัดการดองตี้โฮเต้ ดองตี้เลย ดองกี้โฮเต้
助かったぜ。
ปื้ม นี่ไง ไอ้ท่านี้แหละที่ผมชอบมาก
急いで合流しましょう。
โคตร burn โคตร burn ท่านี้ แต่ว่าเกาะยังไม่แตก โอเค ฟาด เรียบร้อยครับ ยึดตรงนี้เรียบร้อย เอ่อ ชิงดินแดน มุ่งหน้าสู่พระราชวังนะครับ ต้องเคลียร์พื้นที่โซนทั้งหมด ก็ ก็คือต้องช่วยกลุ่มหมวกฟาง ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เข้าสู่พระราชวังก็คือ ไปยึดโซนต่างๆ แล้วก็อย่าให้โซนของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
海賊たちが暴れ始めた。このままじゃ
อย่าให้กลุ่มหมวกฟางล่าถอยแม้แต่คนเดียว
町の人たちは危険よ。
โอเค มุ่งหน้าไปการปลดปล่อยจากการของเล่น โอเค สวย ฟาด รุนแรงใช้ได้ ซาโบ โอ้โห สมกับเป็นลมหายใจมังกร หนึ่งสองสามแล้วฟาดเป็นกางเขนไฟครับผม ทำลายทุกอย่าง เอากำแพงเพลิงไป เออผมอยากรู้ว่ามันจะมีท่ากำแพงเพลิงอยู่ปะ
王宮に行く前に
โอ้ไม่มีแล้วนะครับ เป็นเป็นท่าส่วนใหญ่เป็นท่าแดชหมดละ
あいつらを倒しとくか。
แล้วท่าอันติคืออะไร เรามาดูสิ มิสเตไรดู ชิเข่ง เดือดเดือดเลย สวยจัด เพลิง โอ้ยแต่ว่ามอนเดี๋ยวนี้ก็ถือเนี่ยตียากเหมือนกัน ตีไม่ค่อยตายนะตรงนี้ ฟาดฟาดฟาด บึ้ม เคลียร์ตรงนี้ยึดตรงนี้ได้ครับแล้วเดี๋ยวไปช่วยตรงนู้น ต้องไปช่วยตรงนู้น เคลียร์หัวหน้าโจรสลัดตรงนี้ก่อนอ้าบ หัวหน้าออกมาแล้ว หัวหน้าออกมาแล้วก็จัดการเลย ชิเข่ง อุ้ยหมัดเดียวเกือบตายขนาดมีเกาะฮาคินะ หมัดเดียวเกือบตาย โอเคได้โซนนี้แล้วครับขึ้นไป ยึดโซนบนต่อแต่จริงอยากไปโซนขวาก่อนนะโซนขวามีเพื่อนเราอยู่ครับแต่ว่าจัดการไดมอนเต้กับบัตเจสก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นไดมอนเต้โอเคสวัสดีไดมอนเต้
ケリをつけよう。
ขอตัวเป็นเพลิงก่อนละ ปับปับปับ ฟาดฟาด ชิคิงอับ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 
あれはあいつの形見だ。
ฟาดฟาดฟาด
誰にも渡さねえよ。
ยิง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 ถ้ายิงโคตรเท่ อุ้ยโอ้โหผมใช้ผิดนิดนึงไม่ได้ล็อกไว้เสียดายจัด ถ้าแม่งสะใจจัด กระสุนเพลิง กระสุนเพลิงเสร็จชิคเคงต่อครับผม ชิเคง หมัดเดียวไดมันเต้ตายเลย โอ้โหไม่ตายครับกระเด็นไปด้านหลังน่าจะโถยแม่งพุ่งกระเด็นไปด้านหลังเลย เฮ้ยชึบฮึบฮึบฮึบเรียบร้อยไดมันเต้ล่วง แล้ววันนี้ยิง ตายหนึ่ง แตกหนึ่งสวยไม่สวย เรียบร้อยเกี่ยวนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหมี หัวหน้าผู้นำตรงนี้ ฟาดเสร็จแล้วก็ ยิงอัดหน้ายิงอัดหน้า กางเขนเพลิง กางเขนเพลิงวู้มีพลังบาเรียมาช่วยครับแล้วก็อุซบมาช่วยตรงนี้ด้วย เอ่อต้องขึ้นไปช่วยตรงนู้น ตรงนู้นมีคนอยู่ จัดการบาเจสบาเจสถ้าถือตรงนั้นปะผมรู้สึกว่าเมื่อกี้เราเคลียร์ไดบาเต้ไปแล้ว เพลิง เพลิงเคลียร์ตรงนี้โอ้โห มีเป็นล้านเลยมีเป็นล้านเลยเหรอพี่ เป็นล้านเลยเหรอพี่ ตัวเป็นไฟตัวเป็นไฟ ยูซาไนโซ ชิเค็ง บึ้มโหตายสามเลยว่ะแรงจัดแรงจัด ผมบอกเลยว่าแรงจัด
たちも王宮へ行くのか。
จับคอมาแล้วก็บีบโอ้โหกรงเล็บมังกรเจอแล้วบาเจส โดนไอ้บาเจส โดนละ เออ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  เพลิงกระสุน เพลิงกระสุนอะไรล่ะกระสุนเพลิง บึ้มโอ้ผมเสียดายว่ะที่มันไม่มีท่านี่ครับ มันไม่มีท่ากระแพงไฟท่ากระแพงไฟอะโคตรโกง แต่แค่นี้ก็โคตรแรงอันติอัดหน้ามิสเตเรริว ชิเชงโอ้โห เราก็ตามด้วย skill ยิง ไม่ตายอีกโอ้โหเออเรียบร้อยครับผมบาเจส ตายไปเอ้ยโห คาวิดิสเก้าด้วยเนี่ย เคลียร์ตรงนี้หัวหน้าโจรสลัด เราจริงๆเรายึดโซนฝั่งใต้ได้เลยเนี่ย เอาจริงก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่
王宮でルフィたちと合流する。急ぐぞ。
กระสุนเพลิงกิกันโต ฟาด พุ่งเป็นไฟโอ้โหพุ่งข้างหน้าโดนข้างหลังโคตรทำลายล้าง
縄張りの守備、
อู้
私がやる。
เล่นสะใจมาก พุ่งมาจับคอบีบ เดือดเดือด ท่าไฟ อืมเผาเพลิงเผาเพลิงสองสาม อืมเผาเลยเผาหมดเลย อืมท่าเดียวทั้งวันทั้งคืนบอกเลย <laughs> ท่าเดียวทั้งวันทั้งคืนเก็บเกรดก่อนครับเราต้องขึ้นไปช่วยข้างบนไปรวมกลุ่มพระราชวังกับลูฟี่ ฟาดตรงนี้จะหมดแล้วจะหมดแล้วตรงนี้ จับคอมาฟาดเรียบร้อย พุ่งขึ้นมาปึ้มผู้นำฝั่งใต้ปรากฏตัว ผู้นำฝั่งใต้ปรากฏชีเข่ง บึ้ม ไม่ตายว่ะ เชี่ยมันแรงไม่เท่ามันแรงไม่เท่าไอ้นี่ว่ะ ตัวล่าสุดที่ผมเล่นอะตัวอะไรนะ ไอไอเนี่ยไอแฟรงกี้อะ <laughs> แฟรงกี้ท่าเดียวนี่คือตายหมดอะโคตรแรงนะครับ ปาบปาบปาบ บึมบัมบึมบัมยิงกระสุนกิกันโด ฟาดฟาดฟาด กระสุนเพลิงตามด้วยพุ่งแบบไฟ เขาเรียกว่าโตเกียวดีฟกันเลยทีเดียว โอเคจัดการตรงนี้เรียบร้อยครับเราต้องไปรวมกลุ่มตรงหน้าพระราชวังตรงนี้โอเค ถึงละ ซาโบถึงจุดมุ่งหมายครับ แต่จริงๆมี quest ตรงนู้นด้วยนะ มี quest ที่เราต้องไปเคลียร์ตรงนู้นด้วย แต่ว่าฟูจิโทระมาวะอิโชครับ ฟูจิโทระมา หวัดดีฟูจิโทระ
麦わらの一味全員捕らえさせていただく。
กลุ่มหมวกฟาง ขอจับพวกคุณทั้งหมดครับ ไม่ให้จับหรอกไม่ให้จับหรอก อยากจับก็ต้องข้ามศพฉันไปก่อนนั่นน้องชายฉัน
やしやせん。
รู้หรือเปล่า
わし一人で
นี่เจอไฟพุ่งไปก่อน
ここは俺一人に任せてくれ。
ความป้องกันมันสูงว่ะ ชิเคงเลยแล้วกัน
みんなは先を急げ。
ตรงนี้ฉันจัดการเองรีบมุ่งหน้าไปนี่ไงเด่นไปดิ อุ้ยโห เอาจริงฟูจิโทระถึกมากเลย
麦わらの一味
ถึกจัด
およびそれを手助けする戦士たち、
โคตรถึกอ่ะ อีกันโต
それらに危害は加えさせない。
ถึกจริงถึกจริง เปลี่ยนเงื่อนไขการชนะ เปลี่ยนเงื่อนไขการแพ้ด้วยอัดฟูจิโทระให้กระเด็นครับ แล้วไปรวมกลุ่มกับหมวกฟาง
使わせていただきやすよ。
ฟาด
いまいましき海賊たちに残した戦いの残骸。
เออกรงเล็บมังกร กรงเล็บมังกร อืมเผาด้วยเพลิง กี่กัน มันไม่เป็นไรเลยเชี่ยถึกชาติ ชิชิเข่ง
お前を倒す。
ยัดหน้าไป เออเตาดิครึ่งหลอดอะเอ้ยไม่ใช่เกาะครึ่งนึงไม่ใช่ครึ่งหลอด รีบเก็บเกียรติดีกว่า
はい、今日。
โอ้โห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 
こりゃまずい。なんとかしやせんと。
ใช้ท่าก่อน
気をつけよう。引きつけられる。空中に逃れればしのげる。
โอ้โหมัน มันถึกจริงครับมันถึกจริงมันถึกจริงมันถึก cutscene ด้วยตอนเนี้ย มันถึก cutscene ด้วยตอนเนี้ยอีกันโด
海賊の援護は革命軍の仕事
มันถึก cutscene จัด ครึ่งหลอด
ですかい？
ครึ่งหลอดแล้ว
そうだとも。革命軍として彼らを守る。
กรงเล็บมังกร
いや、間違えた。
กรงเล็บมังกรเพลิง
兄としてだ。
อืมแผดเผา โดนชิเคงยัดไปอีกหนึ่งที บึ้มชิเคงตามด้วยกระสุนปืน กี่กันโตะ ไม่เป็นไรเลยเหรอ โอ้โหดูดิมันมันมันอมตะ cutscene โคตรที่โกงโอ้ย มันอมตะ cutscene โคตรขี้โกง เฮ้ยชุบ ฟาดลง กี่กัน ฟาดฟาดฟาด
ルフィが助けを求めたら必ず駆けつける。
ฟาดฟาดฟาด กรงเล็บมังกร
もう二度とあんな思いは。
พอลูฟี่ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ฉันจะไปช่วย
質問は野暮な。
ถึกจัดถึกจัด ตายแล้วเถอะ ตายแล้วที เอ้ยเผาเพลิง เออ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  ฟาด กี่กันโอ้ยโดนดูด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 โอ้ยแรงน้ำถ่วงแรงน้ำถ่วง ชาร์จก่อนเลย ตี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  ฟาด ตีตี ชิเคงกลางอากาศ ชิเคงกลางอากาศโอ้โหยังไม่ตายอีกงั้นเอานี่ไปกิน เออตายซะดีครับจัดการฟูจิโทระสำเร็จ
海軍はこの国じゃ
กองทัพเรือในประเทศนี้เป็นวีรบุรุษไม่ได้ยังไงล่ะ
ヒーローになれねえんですよ。あっしはあんたに阻まれただけだ。
ผมก็แค่ถูกคุณขวางไว้เท่านั้นล่ะ ฟูจิโทระถอนกำลัง ขี่เมฆสีทองมาแล้ว
まるで博打だな。
<laughs> มันคนเหมือนเมฆสีทองเลยมาเล่นพนันเลยนะ เอาวะ ศึกตัดสินวะ
誰だ兵隊。
ใครนะทหารเรือเหรอ
てめえは
แกคิวลอสเหรอ
キュロスか？
โอ้ เด็ดหัวโดฟามิงโกฉันมาทวงคืนเดโรซาที่แท้จริง
トラオ
โทเรา
麦わらや。
หมวกฟาง ชิบหายละช็อตนี้
あ、
เอ้ย
石のやつ。
พิก้า
ピーカ。
พิก้าปิกาปิกาจู
想像以上にしてやな。
<laughs> พวกแกทำได้ดีกว่าที่ฉันคิดไว้นี่
ミンゴが生きてる。
มิงโก้ยังมีชีวิตอยู่
これはまずい事態だ。
สถานการณ์แย่อย่างนี้
鳥かごを使わざるを得ない。
คงจำเป็นต้องใช้กรงนกแล้วสินะ
始まった。
มันเริ่มแล้ว
鳥かごだ。
กรงนก
この国の真実が漏れる前に、
มันตั้งใจจะฆ่าทุกคนที่อยู่ในเกาะแห่งนี้
今この島にいる奴ら
ก่อนที่ความจริงของประเทศนี้จะรั่วไหลออกไป
皆殺しにするつもりだ。
あ。
王宮だけどっかに行くぞ。
พระราชวังไปไหนไม่รู้
ピー
พีก้าไงล่ะ
石なら地形でさえ変えられる。
ถ้าเป็นหินแล้วก็ แม้แต่ภูมิประเทศมันก็ขยับได้ทั้งหมดนั่นแหละ
王宮待て。
พระราชวังรอก่อน เออ อื้อหือ พีก้าตัวอย่างใหญ่ ตัวโคตรใหญ่ครับ โอ้โห แต่ว่ามันจบตรงนี้ก่อนนะสิทุกคนนะครับ โอ้โห เรื่องราวกำลังแบบว่าเข้มข้นเจ้มจนกันเลยทีเดียวนะครับ
痛快だな。
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โคตรมันเลยจริงผมบอกเลย ซาโบนะครับ ถึงแม้พลังมันจะแบบว่าไม่ได้แบบต่อยเตะเหมือนเหมือนเอสนะครับ แต่ว่า ก็มันสะใจนะครับ คนละรูปแบบเลย แต่ผมจริงๆผมชอบท่ากระแพงไฟมากเลยนะ <laughs> คือมัน burn เกราะได้ดีมากๆเลยฮะเออซาโบเนี่ยมีข้อเสียก็คือมัน burn เกราะศัตรูไม่ค่อยดีนะครับ มันแบบมันมันใช้เวลานานในการทำลายเกราะนะครับ มันก็เลยเสีย damage ไปเยอะนะครับ โอเค แต่วันนี้สนุกมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า part ต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ part ต่อไปคือหยุดกรงนกนะครับ นับถอยหลังสู่โชคชะตานะครับ เราคงจะได้เห็นเกียร์โฟเร็วๆนี้นะครับ ถึงแม้เราจะได้เห็นตั้งแต่ part แรกๆแล้วแต่ว่าผมชอบเล่นนะ Gear โฟเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เล่น part แรกมายังไม่ได้เล่นเลยนะ เอออยากเล่น Gear โฟเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part ถัดไปแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีทุกคนด้วยครับ บ๊ายบายฮะ